มันเป็นภูเขาเลยอ่ะ
นู่น
เอามาสั่น
หาเอาไอ้ที่มันลุยโคลนได้หน่อย เวลาไปเกี่ยวข้าวอ่ะ
<laughs>
เออใช่
กลัวปะนะ
ไม่ต้องใส่อันที่มันอันนี้เว้ยที่มันเป็นแบบปัจจุบัน
นี่ถ้าเป็นคอยเขาอาจจะสี่นี่ไหม
เออ เอาสูงๆกันหน่อยตมมันเลิก
โบต้องไปหาอันปัจจุบัน
บอป้าป้าป้า วันนี้มา
หาอันเพื่อน
ซื้อของที่เขมรกันนะคะทุกคนดูก็ ของเยอะมาก เรามาหาเสื้อคลุมให้คุณชายของเรานะคะ
พี่วุฒิพี่ก็
เออซื้อร้านนี้พ่อบอกให้ซื้อไอ้นั่นนะ
ซื้อไขควง
หาเบิ้ง
อ่า นี่นี่มานี่สินู่น
มีบ่ล่ะ
ส่งไปแล้วเราก็เสียทรัพย์หา
นะไปดูค่ะ
นี่นี่ใช่ไหม
อะไร
ที่พ่อบอก ไอ้ควงอ่ะ เป็นชุดอย่างนี้หรือว่าชุดยังไง
ไขควงไหน
ไอ้ที่พ่อบอกนะ
ไม่รู้
ต้องหาพ่อสิ
โทรหาพ่อดิ
จะเอาแบบกล่องสีแดงที่มันมีหัวเยอะๆนี่บอกถามพ่อหรือว่าเอายังไง
โทรถามสิ
หรือว่าแบบนั้น เออแบบนั้นอ่ะ ไอ้ที่
ไอไอหัวอาจารย์บีล่ะ
แบบนั้นแหละเดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูก่อนว่าสั่น
ไปไม่ได้
ไปว่าไดอ่ะ
อ๋อไป จะเดินตามทำไม
อันนี้ก็จะมา
นี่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 จะจะบอกว่าเสียเน็กมักขนาดป้อน
ช้อนดีนะ
นี่ เชื่อฟังไหมโป๊ะ
นู่นเอาชุดนี้เลยนู่น
มันเป็นหนึ่ง
วันนี้น่ารัก
เออน่ารักซื้อไปไหม
ไม่น่าใช่
อุปกรณ์นะคะ
กี่บาท
อันนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องไม้เครื่องมือที่เขมรนะคะ
พ่อว่าด้านแดงๆ
มีทุกอย่าง
อันนี้น่ารักกว่า น่ารัก
เยอะค่ะมียันโซ่มี
ไหนโซ่
อันนี้
ไม่เห็นมีเลย
อุปกรณ์ทุกอย่าง
ที่มันหัวอาจจะดีเลย เอา เอาแต่หัว
ตอนนี้ก็
ไอ้
มันติดกับซ้ายอ่ะพี่
ที่มันติดกับสาย
กำลังหาซื้อเครื่องมือนะคะสองผัวเมีย
มาดู
มารงมาแรงก็มีหมดเลยนะคะที่นี่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดชายแดนไทยกัมพูชานะคะหรือเรียกว่าตลาดช่องโจมนะคะทุกคน
เนี่ยสายกับหัวอย่างนี้มีไหมพี่
แล้วก็มากับพี่วุฒิแล้วก็เจนันแล้วก็น้องโยกเลย
เขาขายแยกบ่ล่ะ
เอาเอาเอาเกียร์
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดคือ
ก็สายกับหัวมันไง
อ๋อ
จักบาทเกาะ
ไม่ถามราคาเลย
ราคาเท่าไหร่คะ
เลยเดียวได้
อ๋อ ดู
ตอนนี้ของพ่อหมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ของลุงตะแล้วก็ของพ่อชาตินะคะ ของพ่อได้แล้ว
ปั๊มปั๊มลมมันราคาเท่าไหร่
อันนี้ไว้นอนนี่
นี่แหละสายปั๊มหัว
นี่แหละ
เออเอาตัวนี้หนึ่งอัน
แกบอกให้เสื้อหนึ่งบ่
ใช่
นี่นะพี่
ได้ไหมพี่
ร้อยยี่ร้อยเดียวนี่ร้อยเจ็ดสิบ
เป็นเท่าไหร่
เป็นสี่ร้อย เป็นสามร้อย
เอาแบงค์ห้าร้อย
กระเป๋าพี
ไม่ห้าร้อยมันมีบอลลูน
นี่
อันนี้เราได้กางเกงให้เสียเน็กสองตัวนะคะ ได้แล้วนะคะกางเกงใส่นอนนะคะ เป็นผ้าลื่นๆแบบนี้นะคะ ผ้าลื่นแบบนี้ ผ้าบางๆใส่นอนสบายนะคะ ก็ซื้อไปให้เขาสองตัวนะคะ น่าจะพออยู่แหละ เพราะว่ากางเกงที่บ้านก็ มีอยู่ ตอนนี้เราสองคนนั้น อยู่ในร้านนี้นะคะทุกคน เราก็รอนะคะ
อยากไปร้านอื่นแล้วต้องติดแต่ร้านนี้ร้านเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวนุ่นก็เสร็จแล้ว
ไม่อยากไปอันอื่นแล้ว อืม อันนี้นุ่มมาก
อืม อันนี้มาดูของ
มีของเล่น
ของของเรานะคะ
เอาไป
เราที่เรามาซื้อนี้ก็
นี่นี่นี่
พี่จะบอกหนูไว้เลยถ้าหนูไม่เอารถกระบะไปหนูจะเสียใจมาก
หมดมัน
เสียใจทำไม
อีหยังเกาะ
เสียใจเรื่อง
บินได้
เสียใจทุกเรื่อง
เราซื้อหมดห้าร้อยหกสิบบาทนะคะทุก
มันอยู่ติดลาวซะด้วย
มันอยู่ติดแล้วจะเขาจะให้เขาขับรถไปเที่ยวจะสีตี
คน ซึ่งได้แค่ของคุณชายนะคะ
โอ้
ของ
ย
อันนี้ก็ของ
เจ้าหูบอ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
นี่ของหนู
มือมือเย็นเมื่อเย็นหรือเมื่อเสาร์อะเขาบอกว่า
ขนม
โอ้ทีนี้พ่อสบายแล้วจะปล่อยให้
เออ
มันกับผัวเมียขับรถส่วนพ่อก็จะขึ้นรถทัวร์กลับบ้าน
ขับรถคนละคันพอจะขึ้นรถทัวร์กลับบ้านนะคะ
เฮ้ยลองมึงโหลดฉันลูกเคยเจ้าอยู่ไม่ได้ลูกเคยเจ้าจะขึ้นรถเมียบัน
เมื่อคืน อีหลีแดเมื่อคืนพวกแกพูดอย่างนั้นจริงๆเลย
เกณฑ์นั้นคอยรู้แล้วคอยจะบอกว่าพ่อนี่แหละที่ผมซื้ออะไรเป
ว่า อะไร
ผมจีนอนดิ
ผมสิรอดแล้วนะ พ่อนี่ผมอันนี้งานผมนี่เป นี่อันนะ
น่า
อยู่บตาอะไรเอาอยู่บตาเลย น้องมันไปเกี่ยวอยู่อันตำบล อย่างนะ
ตำบลน้องเหียด
คอคอแคน อยู่ติดติดเรานั่นแหละพ่อขี่มอเตอร์ไซค์แบบเตลิดนั่นไปอีกนะ
พอว่างเขาบอกพอว่างสิ
พ่ออะ พ่ออะว่างแต่พ่ออะ ไม่ว่างซักผ้าพ่อว่างขี่รถเล่นแต่พ่อไม่ว่างซักผ้า
แต่
พ่อพ่อซักผ้า
เอองั้นหนูก็ขนข้าวไปเดี๋ยวพี่จะพาพ่อไปเผื่อเป็นน่นเป็นนี่เผื่อรถยางรั่วยางแบนอะไรไม่ได้มีคนดูอีก เดี๋ยวพี่ขับไปพ่อนั่งไปเฮ้าไปเที่ยวเล่าพอ ไม่พูดถึงว่าเนาะ ถ้าสมมติว่าอยากซื้อนู่นซื้อนี่ในนู่นในนี่เผื่อรถคันนี้ขนข้าวรถคันนี้ติดข้าวอะไรประมาณนี้นะที่พี่พูดนะ แล้วถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคือเออรถพ่อนี่ก็ไปไม่ได้ติดข้าวอยู่หลังเต็มหลังรถอะไรประมาณนี้นะที่พี่บอกอ่ะ
มีมีมีรถอยู่
เออมีมีก็มี เอาอันนี้คือบอกเลยเด้อกันแล้วแต่
บ่บ่อยากเอาไปมันบ่มีหม้องจอด บ่อยากเอาไป
บ้านพักกันดี
มันพักจั่งใดไปพักอยู่ไสก็พักอยู่บ้านนำลุงแหมมันบ่มีหม้องจอดมันพื้นที่หน้าบ้านนั่นเบิ่งแหน่รถเกี่ยวสองคันเทรลเลอร์สองคัน
เออเดี๋ยวเขาพับ